ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีกันแล้วนะคะ เอมมี่ก็เลยอยากจะมาอัปเดตสกินแคร์กันนิดนึงค่ะ ใครที่อยากจะผิวสุขภาพดีนะคะ หน้าฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีแบบนี้นะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีไอเทมตัวไหนดีๆเด็ดๆกันบ้าง ไปดูเลย เริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยค่ะ นี่ตัวนี้นะคะเป็นของดีหลักสิบนะคะ ทุกคนที่หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยค่ะ นั่นก็คือ In Beauty Gluta Collagen Plus C Serum Gel เจลกระชับหน้าใสขั้นสุดนั่นเองค่ะ นี่นะคะซองใหญ่คุ้มค่ามากๆเลย เป็นกลูตาคอลลาเจนที่มาในรูปแบบเซรั่มเนื้อเจล ช่วยบำรุงผิวแบบจัดเต็มด้วยกลูตาไทโอนค่ะทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสนะคะ แล้วก็สีผิวสม่ำเสมอค่ะ และยังมีคอลลาเจนนะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยยืดหยุ่นอีกด้วยค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้านี้เนี่ยเขาให้กลูตาและคอลลาเจนนะคะ เยอะกว่าเจ้าอื่นๆเลยนะคะ แถมยังมีนี่ค่ะอะโลเจลนะคะ ที่ช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็อุ้มน้ำได้ดีอีกด้วยค่ะซองนึงเนี่ยใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อเจลก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นเจลใสๆแบบนี้นะคะ ทาลงไปเนี่ยก็จะรู้สึกเย็นๆสดชื่นนะคะ นี่ไม่เหนอะหนะผิวเลยนะ ซึมเข้าไวมากๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะ ทาก่อนอีกตัวหนึ่งนะคะ เขาก็เลิศไม่แพ้กันค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่ In Beauty with C Aloe Shooting Gel นะคะ ช่วยลดรอยแดงรอยดำนะคะ หรือว่าผิวแห้งเนี่ยก็ทาได้หมดเลยนะ ทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ เอมี่ชอบเอาไปแช่ตู้เย็นนะ แล้วก็มาทาผิวเนี่ยจะรู้สึกเย็นสบายผิวมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครที่โดนแดดมาเนาะ แล้วก็โดนแดดแสบผิวไปหมดนะคะ ก็สามารถทาได้นะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยดีขึ้นนะคะ ช่วยได้มากๆเลยตัวนี้ค่ะ ต่อกันที่งานสิวๆกันบ้างดีกว่านี่เลยค่ะ ยันฮี Acne Cream นะคะ ใครที่เป็นสิวนะคะ อยากให้หายข้ามคืนนะคะ ตัวนี้เนี่ยแต้มคืนเดียวรู้เรื่องเลยค่ะ ช่วยลดแบคทีเรียสิวช่วยละลายหัวสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบนะคะ สิวไหนๆก็เอาอยู่แน่นอนค่ะ แล้วก็หาซื้อง่ายๆนะคะ ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่มีปัญหาผิวเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะ เอมี่ก็แนะนำนะคะ ให้ไปปรึกษาที่ยันฮีเลยค่ะ เดี๋ยวเอมี่จะขึ้น contact ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็ไปปรึกษากันได้นะคะ จะได้มีผิวที่สุขภาพดีกันนะคะ มาต่อกันด้วยนี่เลยค่ะ มาสก์หน้านะคะ เอมี่ใช้ของ Rojukiss นะคะ ทุกคนเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมาสก์ที่ช่วยงัดหน้าได้ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะหน้าโทรมแค่ไหนอ่ะก็รอดนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 สูตรด้วยกันนะคะ ทุกคนสำหรับสูตรแรกนะคะ เป็นสีแบบทองๆอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องรูขุมขนต่างๆ ใครที่รูขุมขนกว้างนะคะ ก็จะทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นผิวหน้าเรียบเนียนขึ้นนะคะ ก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็สูตรที่2นะคะ ตัวนี้สีชมพูนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนั่นเอง ใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ สูตรที่3นะคะก็จะช่วยนะคะ แก้ปัญหาผิวมันนะคะ ช่วยทำให้สิวลดลงนะคะ ใครมีปัญหาสิวผิวมันนะตัวนี้เลยค่ะที่ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นมาสก์เนื้อ hydrogel นะคะ มันนิ่มแนบเนื้อเลยนะคะ ตัวเจลก็ละลายซึมเข้าสู่ผิวแบบไวมากๆนะคะ ซื้อตุนไว้ตลอดเวลามีโปรที่วสันต์นะจะมีโปร1แถม1นะคะ ต้องซื้อเก็บตลอดเลย ต่อมานะคะก็นี่เลยค่ะ เป็น cleansing gel ทำความสะอาดผิวของอมรเลยค่ะ เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ใครที่แพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะคะเอมี่ใช้แล้วไม่แพ้เลยนะคะ สามารถทำความสะอาดผิวหน้านะคะ พร้อมบำรุงด้วยนะคะ ในขั้นตอนเดียวเลยนะ แล้วมีส่วนผสมของธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน แล้วก็ล้างเนี่ยแล้วหน้าไม่เอียดนะคะ ยังคงความชุ่มชื่นไว้ให้ผิวอยู่ค่ะก็ตัวนี้ค่ะนี่ค่ะเป็นสครับนะคะที่เอมี่ใช้สครับหน้านะคะ ก็เป็นของ Huxley นั่นเองนะคะ ก็กลิ่นจะออกแบบว่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ใช้แล้วรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก็จะใช้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะนี่เลยค่ะ เป็นน้ำแร่บำรุงหน้าของกลาวแพนนะคะ ก็เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ ตอนนี้ก็มีนำมาขายในไทยแล้วนะคะ ที่ชอบเพราะว่าตัวสเปรย์นะคะนี่ละอองละเอียดนะคะ ก็จะใช้ฉีดก่อนแต่งหน้านะคะ หรือไม่ก็หลังแต่งหน้าหรือบางทีก็ระหว่างวันอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ดีมากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนทุกตัวที่เอามาวันนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่เอมี่ใช้แล้วชอบใช้แล้วดีทุกตัวเลย แถมยังหาซื้อง่ายนะคะ ราคาน่ารักอีกด้วยนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ มากกว่านี้อะไรเงี้ยก็สามารถ inbox อะไรเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมจะตอบนะคะ หรือว่าคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเอมี่ด้วยก็ได้นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย